เดี๋ยวมาขุดถมหน่อยดาวปุนๆเลยก็สลบ
ยั่วน้ำลายจริงเลยรอบดึกครับตอนนี้ประมาณ
5 ทุ่ม 6 ทุ่มแล้วมั้ง
5 ทุ่ม
5 ทุ่มอะไรกูออกมานะ5 ทุ่มแล้ว
6 วันนี้เหรอ
ประมาณเที่ยงคืนครับ
จานโมง
ก็มีหัวตาลครับ แม็กซิวัต แล้วก็เพื่อนอีก40 คนครับนี่
สุด
ดี นี่ ตอนนี้เที่ยงคืนตีหนึ่งแม็กกินตีนไหมแม็ก
กินตีนไหมพี่น้อง
กินตีนไหม
ปริการลังลังลังเนี่ย
เฮ้ยได้ลวดมาจากไหนมัดวะ
สายไฟครับผ่าสายไฟเลย
จะได้พลืน
หัวตาลผ่าสายไฟเลยเชฟตาลครับ
เอาสายเศษมันอยู่บนถังน้ำมันนะมันเลย
เชฟตาลครับ มาเดินกินข้าวน้ำกันพี่น้องตีหนึ่งแล้วมั้ง <laughs> เที่ยงคืนครับ
เกือบหลับแล้วเนาะ ยังเบลอเมื่อกี้ ให้แม็กว่ากี่โมงทำไมง่วงขนาด เสียดาย
โอ้
มันจะทิ้งไปเศร้าเลยตะเลย
ไก่ทั้งตัวนะพี่น้องไก่ทั้งตัว โอ้โห ดูสิ แดงๆเลยครับไอ้แดงๆนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่สุกนะเนี่ยเนื้อมันแบบ
หมดตัว
สุกมากเลยอะดูอะ
รีบหน่อย
โอ้ยส่วนที่เหลือครับแม่งโคตรบรรยากาศอ่ะพี่น้อง อันนี้ยังไม่สุกครับ อ๋อหมอตาลปอกสายไฟเอามาทำลวดมัด
ใช่
<laughs> แหมไอเดียดีครับแก้ไขสถานการณ์ครับ
ไปหาเครือไม้มันก็ไหม้หมดเดี๋ยว เลยเดินไปหยิบสายบนถังน้ำมัน แต่สายมันเป็นท่อนหนึ่งพอดี
โอ้ วางไงวะเนี่ย
แต่เฮียที่ใบกุญเจ้าเนอะจะทำหนาวดิ
เฮาเหมือนเงี้ยว่าปุ่นเลยแหละ
ปูเลย
ลอยหลัก
อ๋อ โอ้แซ่บๆพี่น้อง อยู่ให้อยู่หน้าครับ
หาถูกครึ่งจ้า
บ่แซ่บมันจะไปใส่5 ทุ่มครึ่งเหรอ5 ทุ่มครึ่งครับเพิ่งได้กินข้าวครับหมอตาลเพิ่งถอนขนไก่เสร็จ
หยิบสาย
โอ้
อาบน้ำนั่งร้อยแม็กนานเลยได้ไปอาบน้ำครับ แต่เราไม่อยากทิ้งถึงถ้าเดินไปกลัวหมามันเอาไก่
นี่ครับ
เพราะว่าไก่อยู่ใต้โต๊ะไง
โอ้โหยั่วยั่วเลยครับ หมด
ลองหัวหมด
ด่านนี่สั้น
ใส่เร็วพอแล้ว
ใส่อีกเป๊กนึง
ว้าอย่างเยอะเอาเนี่ย จัดหนัก
<laughs> จะดักเหรอ
หมดไปขวดน้อยหนึ่งนะบนรถ
ได้กินข้าวพี่น้อง รอบดึกครับเที่ยงคืนนะพี่น้อง
ตัวรุ่งครับ
<laughs> เรากินข้าวเสร็จก็สว่างพอดี นะครับ
เช้าก็นอนพักผ่อนอ่ะ เย็นทำงาน
<laughs> เย็นทำครับเที่ยงทำ พรุ่งนี้ตอนเที่ยงค่อยมานะไอ้เท่าแกคริสอ่ะมันว่ามันจะมา สุดยอดอ่ะ อร่อยจริง จริงๆผมกินข้าวแล้วนะ ผมไม่กินนี่อีกอ่ะ
ว้ามันนี่งับยังเริ่มบัดนี่ครับ เอาเลยแบบที่มา หวานบาเลยรู้เลย
มีการแบ่งกันด้วย <laughs> มีการแบ่งกัน
มันกินตับแล้วหน่อมันต้องกินไว้ให้เราบ้างเนี่ย วัวตับยังใหญ่อะ
โอ
วัวเร็วเกิน
้เร็วจริงเนี่ย
อย่างยับอ่ะ
กูบอกจะกินนักเมา
สบายเลย
ตอนกูไปอาบน้ำน่าจะหมาลากไปกินหมดเนาะตรงนี้ใต้โต๊ะเนี่ย
อะไรลากอะไรไปกิน
ไก่ก็มันอยู่ใต้โต๊ะเลยเห็นรอย กระจุยหมดเลย มาขับรถมาเห็นหมาตรงนี้
ไก่เป็นๆเนาะ
เนี่ย เราก็รีบอาบรีบไปรีบมากลัวหมาเอาไปกิน
อืม อืมอืมอืม
สุดยอดพี่น้อง
อูล่าหนู
นี่แหละคนบาป แต่กินตับ
โอ้โห มันแซ่บอีหลีพี่น้องบรรยากาศมัน ไม่ต้องหรูหราครับ เนี่ย แค่นี้ มันอร่อยมากเลย แซ่บหลายพี่น้อง
กินทุ่งนาอย่างนี้แหละ
อืม
กินที่บ้าน
คือไฮล่าครับ
กลิ่นไอดินเบา
อืม
น่องยังไม่สุกดีเลย มันหนา
ไหน
พูดถึงเนื้อมันสุกแล้วแต่พูดถึงว่า
มันสุกแล้วมันไม่มีเลือดเลยเดี๋ยว
ไม่มีจะมีได้ไงย่างของนายอะ
ๆอามุนกี่พอง
ย่างแบบใจเย็นๆดูครับ สุกแบบสวยๆเลย บรรยากาศที่ คนรวยไม่มีโอกาสได้สัมผัสครับเพราะว่าเขาไม่อยากมาครับมันทรมาน
สุดจัดครับ
มันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดมากล่ะให้ตายดิ เก่าติดมือ
คอมเมนต์เนาะ
ไม่เอาไม่เลี้ยวแต่ บ้านนู้นเหยียบจักร
นัว
เอือเอ้ย
นะ
น้ำค้างเมื่ออ่ะนี่ นู่นนะ
หอมหอม
เนาะนิดเดียวมันก็เอาเนาะ
เอาแต่บางความ
อืม เหลืออีกนะพี่น้อง นู่นเหลืออยู่นู่นอีกไหม
เบิดตัวจำมาอยู่
เบิร์ดรออยู่ไหน
นั่งเพื่อนครับ
อยู่นี่นะ ดูน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับหมอตาล
เครื่องมีแค่นี้แหละผสมใส่กันมา
ผมมาเปลืองข้าวรอบดึกอีกนะ
โอ้หุงอย่างเยอะ มันถ้วยครึ่งอ่ะ หุงแบบในดินน้ำ หุงเปิดแก๊สปิดรถแก๊สเลย เดี๋ยว
ข้าวแบบหอมๆเลยอ่ะ ไม่มีใครใช้ช้อนเลยครับ
ไม่เลย
มันต้องแบบมือหยุมอย่างเดียวอ่ะ ข้ามเขาพี่น้องมันต้องแบบนี้ครับ
โอเค
อร่อย
หมอตาลเพิ่มข้าวอีกเอา
หกเลย
เต็มที่เต็มที่ บรรยากาศครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง
ว่าอยู่นั่งตรงนั้นอย่างร้อน เพราะออกมานั่งตรงนี้อากาศเริ่มดีขึ้น
ไม่ร้อนได้ไงเนาะ ข้างเตาไฟเนาะ เอ้ย สุกยังวะ
ยัง
เอาเรื่อยๆ เย็น
เอาลงไปตรงสิตะบอกว่าจะมาแล้วนั่น
เรียบร้อยครับพี่น้อง
เออ แกะวะ
เออ
เหม็นนะ
อิ่มแล้วเนาะ โอ้ย ควน ควน ไม่ใช่ไหมแล้วบ่นี่
เอาไอ้นั่นน่ะ เอาไอ้ที่ควันออกอะ เดี๋ยวมันจะเหม็น เหม็นไก่ เอาไอ้ไม้นั่นนะ
คือไอ้
เย้ ที่ปรับไปได้ดี ดูแลรถกูดีๆ หน่อย รถยังเป็นของกูอยู่
เออ ปล่อยได้ ให้คนเดินไม่นะ
ไอ้แม่นตู้อันสุดเจ๊อาดามาตัวเลยโทรศัพท์ไอ้นี่รถไอ้เฟซไอ้นี่ โอ้ย มันมือมาเกิดมือเนี่ย
กูชอบใช่ไหม
ชอบนะ ไปตะกี้อันหน่อย จี้ไอ้ปีเนี่ยจี้ตู้
<laughs> โอ้ย ขอบคุณสำหรับข้าวมื้อนี้ครับ
สุดจัดเลยอะ
โอ้โห
เสร็จ
แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คืออร่อยกว่า KFC อ่ะ กูบอกตรงเลย <laughs> จังหวะนี้อ่ะ เออ
ครับ แบบว่ารสชาติของจริงเป็นไง
นะ
รสชาติ
มันต้องแบบนี้ของจริงพี่น้อง
ของจริง
ของจริงครับ เนี่ยต้องใส่หม้อแบตแบบนี้พร้อม
นั่นแหละ ของจริงไม่ต้องแบบมโนภาพ เอาแบบ
คือแบบเนี้ย คือ
ติดดินเนี่ย ติดดิน
นี่คือชีวิตจริงนะน้อง ชีวิตจริงนะครับเนี่ย ทุ่งนาครับ โอ้ อิ่มมากเลย ขอบคุณสำหรับข้าวมื้อนี้ครับ ข้าวรอบดึกครับพี่น้อง โอ้ย อีกไม้หนึ่งครับ สุดท้าย ท้ายสุด อีกนิดนึง อีกนิดนึง แต่อิ่มหมดแล้วนะพี่น้อง ตอนนี้อิ่มกันหมดแล้ว สุดจัดแล้ว ตอนนี้ เต็มที่แล้ว
หรือว่าด่ารูปคอมเมนต์เลยเนาะ มันโยคำพูดเลยเนาะ หยับย่อโยรู้จะด่าเลย
มันหาเรื่องแล้วแม่งจริง
ใครจะไม่รู้สันดานเหี้ยๆ เหี้ยทั้งมึง เหี้ยทั้งก้อย
โอ้โห แซ่บหลายพี่น้อง
ระวังได้แดกตีนกู
ว้า
เลือดหรอปะ
อิ่มแล้วก็ประมาณนี้ครับ
ไอ้ตุ๊กตุ้นกี่จุดเลย
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วหมอตัน
6 ทุ่มเลยสัตว์
43 แล้ว 5 ทุ่ม 43
5 ทุ่ม 43 โอเคครับ อิ่มแล้วครับ แยกย้ายไปนอนนะพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ